Surak บุฟเฟ่ปูดองเกาหลีต้นตำรับที่แรกในไทย สัมผัสรสชาติอาหารเกาหลีแบบต้นตำรับกับบุฟเฟ่ปูดองซีอิ๊วเกาหลีต้นตำรับ รวมกุ้งดองกั้งดองแซลมอนดอง ปูดองซอสเผ็ดที่นี่มีที่เดียวในประเทศไทยกับเมนูหลากหลายที่มีให้เลือกกว่า 40 เมนู ร้านดังในย่านเอกมัยโปรโมชั่นมา 4 จ่าย 3 โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์นี้กับบุฟเฟ่ปูดองซีอิ๊วเกาหลีท่านละ 899 บาททานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาพร้อมด้วยเมนู à la carte เกาหลีอีกกว่า 40 รายการเช่นหมู 3 ชั้นย่างเกาหลีซุปปูซุปกิมจิ หมูผัดปลาหมึกบูแดจีแก และยังขยายเวลาเปิดร้านตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงตี 5 ให้คุณอิ่มอร่อยได้ตั้งแต่เช้าจนอีกวัน เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวย่านทองหล่อเอกมัย แวะมาทานอาหารอร่อยๆ หรือแก้แฮงก์ก่อนกลับบ้าน แวะกันเข้ามาได้เลยที่ Surak ปูดอง ถ้าใครอยากทานอาหารเกาหลีแบบ original นะ หรือบุฟเฟ่ปูดองเกาหลีนะ อะไรแบบนี้เลยนะ มีทุกรสชาติให้เลือกเลย รีบมาเลยแล้วกัน บอกเลยทุกคนว่ามากินแล้วรับรองจะต้องติดใจ นี่มาซ้ำรอบที่ 4 แล้วจ้า สำรองโต๊ะล่วงหน้านะเพราะที่นี่ค่อนข้างคนเยอะนะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นร้านดังที่ใครๆมาแล้วก็มาซ้ำกันทุกรอบเลย เพราะอาหารเขามีให้เลือกอย่างที่เห็นเลย เติมได้ไม่อั้นนะจ๊ะจะบอกเลย และที่สำคัญจ่ายราคาแค่นี้อร่อยอิ่มสุดๆ ทานของคาวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานชื่นใจมากทุกคน และที่นี่เขามีแปรงสีฟันยาสีฟันไว้คอยบริการด้วยนะ กลัวปากเหม็นเผื่อใครจะไปทำงานต่อก็สามารถดูแลตนเองได้เลยแหมเห็นไหมเขาใส่ใจลูกค้าขนาดนี้เลยอ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถนะทุกคน จอดได้เยอะมากเลย อย่าลืมมากินกันนะทุกคน อร่อยจริงจังทุกเมนูประทับใจ Surak บุฟเฟ่ปูดองเกาหลีต้นตำรับที่แรกในไทย สัมผัสรสชาติอาหารเกาหลีแบบต้นตำรับกับบุฟเฟ่ปูดองซีอิ๊วเกาหลีต้นตำรับ รวมกุ้งดองกั้งดองแซลมอนดอง ปูดองซอสเผ็ดที่นี่มีที่เดียวในประเทศไทยกับเมนูหลากหลายที่มีให้เลือกกว่า 40 เมนู ร้านดังในย่านเอกมัยโปรโมชั่นมา 4 จ่าย 3 โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์นี้กับบุฟเฟ่ปูดองซีอิ๊วเกาหลีท่านละ 899 บาททานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาพร้อมด้วยเมนู à la carte เกาหลีอีกกว่า 40 รายการเช่นหมู 3 ชั้นย่างเกาหลีซุปปูซุปกิมจิ หมูผัดปลาหมึกบูแดจีแก และยังขยายเวลาเปิดร้านตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงตี 5 ให้คุณอิ่มอร่อยได้ตั้งแต่เช้าจนอีกวัน เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวย่านทองหล่อเอกมัย แวะมาทานอาหารอร่อยๆ หรือแก้แฮงก์ก่อนกลับบ้าน แวะกันเข้ามาได้เลยที่ Surak ปูดอง ถ้าใครอยากทานอาหารเกาหลีแบบ original นะ หรือบุฟเฟ่ปูดองเกาหลีนะ อะไรแบบนี้เลยนะ มีทุกรสชาติให้เลือกเลย รีบมาเลยแล้วกัน บอกเลยทุกคนว่ามากินแล้วรับรองจะต้องติดใจ นี่มาซ้ำรอบที่ 4 แล้วจ้า สำรองโต๊ะล่วงหน้านะเพราะที่นี่ค่อนข้างคนเยอะนะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นร้านดังที่ใครๆมาแล้วก็มาซ้ำกันทุกรอบเลย เพราะอาหารเขามีให้เลือกอย่างที่เห็นเลย เติมได้ไม่อั้นนะจ๊ะจะบอกเลย และที่สำคัญจ่ายราคาแค่นี้อร่อยอิ่มสุดๆ ทานของคาวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานชื่นใจมากทุกคน และที่นี่เขามีแปรงสีฟันยาสีฟันไว้คอยบริการด้วยนะ กลัวปากเหม็นเผื่อใครจะไปทำงานต่อก็สามารถดูแลตนเองได้เลยแหมเห็นไหมเขาใส่ใจลูกค้าขนาดนี้เลยอ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถนะทุกคน จอดได้เยอะมากเลย อย่าลืมมากินกันนะทุกคน อร่อยจริงจังทุกเมนูประทับใจ